ประเดิมอีสานพรุ่งนี้ สาม ลูกเปลี่ยนเส้นทางโมเดลล่าสุดขณะนี้ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ฝนลดลงตามที่แอดมินได้คาดการณ์กันเอาไว้ไหม บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังมีฝนตกฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง บริเวณภาคเหนือด้านตะวันตก ภาคตะวันตก ภาคกลางด้านตะวันตก รวมถึงนะครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งนะครับล่าสุดในวันนี้ แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน พยากรณ์อากาศตามโมเดลรวมถึงนะครับ การคาดการณ์เส้นทางของพายุที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้ประเทศไทยมีฝนน้อยลงในระยะนี้ แต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ตั้งแต่บริเวณภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรพยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะลดลง เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก แค่เล็กน้อยในบางพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะเน้นทางตอนล่างของภาค บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงนะครับ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีที่ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และอุทัยธานี ภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีที่นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และชลบุรี บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นลมจะลดลงนะครับ เหลือ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นลมจะลดลงนะครับ เหลือประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะลดลง เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีที่ระนอง ตรัง และสตูล บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะลดลงนะครับ สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ และนะครับล่าสุดโมเดลเปลี่ยนแล้วนะครับขณะนี้ โดยนะครับฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้น และจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ประเดิมที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับและในวันถัดๆไป ฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณภาคต่างๆนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการอัปเดตโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงอย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลทำให้มีการดึงความชื้นไปในบางส่วนนะครับจะทำให้ฝนฟ้าคะนองลดลงในทุกภาค มีฝนได้นะครับโดยจะเน้นบริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทยภาคตะวันตกภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางด้านตะวันตกภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมถึงอีสานตอนล่างในบางพื้นที่นะครับหลังจากนั้น สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังปานกลางนะครับประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณเมียนมา ลาว และเวียดนามทางตอนบนทำให้ทุกภาคยังคงมีฝนลดลงนะครับแต่จะเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบเข้ามาทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นโดยจะเริ่มนะครับที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างก่อนนะครับและกระจายไปทั่วบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันพรุ่งนี้ และจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้น ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านเมียนมา ลาว เวียดนามทางตอนบนทำให้ทุกภาคมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งโดยเฉพาะ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้นะครับยังจะมีการก่อตัวของพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์อีกหนึ่งลูกซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยในอนาคตโดยสรุปนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมนะครับฝนฟ้าคะนองจะลดลงในบางภาคนะครับ แต่ในช่วงแรกฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นจากแนวลมพัดสอบ เคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณภาคอีสานก่อนนะครับและจะมีการกระจายทั่วบริเวณภาคอีสานหลังจากนั้น ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมในทุกภาคนะครับขอให้ระมัดระวังในเรื่องของปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะนะครับ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทยนะครับอันหนึ่งขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลยังจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องนะครับในระยะนี้โดยนะครับจากโมเดลการติดตามเส้นทางของพายุนะครับ ในบางช่วงที่แอดมินได้ดูโมเดลนะครับ พายุทั้งสองลูกก็จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยจะเคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนมุ่งหน้าบริเวณหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์เข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามลาวรวมถึงบริเวณภาคอีสานทางตอนบนนะครับทั้งสองลูกและนะครับในบางช่วงที่แอดมินได้ดูโมเดล พายุทั้งสองลูกเคลื่อนตัวนะครับลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนและมีการสลายตัวนะครับบริเวณหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ทั้งสองลูก ส่วนนะครับ ในด้านของโมเดลลูกที่สามจากการคาดการณ์ของโมเดลยังให้มีการเคลื่อนตัวมุ่งหน้าบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนบนนะครับและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับซึ่งนะครับในขณะนี้พายุทั้งสามลูกยังมีความสวิงตัวและยังไม่แน่ทิศนะครับผมขอให้ติดตามชมกันต่อหากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลยังไงแอดมินจะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบกันอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่าโดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกลุ่มฝนในวันนี้นะครับ เป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยมีลักษณะของการกระจุกบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกภาคตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับโดยจะเน้นบริเวณภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงอีสานทางตอนล่างนะครับ หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนก็ยังจะมีตกที่บริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกภาคใต้โดยจะเน้นบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงอีสานทางตอนล่างนะครับส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับกลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกภาคตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับโดยจะเน้นบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคตะวันออกและอีสานทางตอนล่างนอกนั้นกลุ่มฝนมีลักษณะของการลดลงนะครับทั่วบริเวณประเทศไทยและนะครับจากการคาดการณ์ของโมเดลนะครับโดยคร่าวๆตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเกิดแนวลมพัดสอบนะครับของลมใต้ที่พัดนำความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างรวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้นำความชื้นเข้ามาบริเวณภาคอีสานทางตอนล่างนะครับ จะได้รับฝนก่อนนะครับในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับเป็นต้นไปและจะมีลักษณะของการกระจายทั่วบริเวณภาคอีสานนะครับโดยจะเน้นเป็นกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักนะครับรวมถึงนะครับในเรื่องของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงขอให้เตรียมตัวรับมือกันนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ในช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมส่วนในภาคต่างๆนะครับจะค่อยๆได้รับอิทธิพลตามลำดับถัดไปนะครับผมและฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ